สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สำหรับรูปแบบการสอนออนไลน์ที่นิยมนั้นมีอะไรบ้าง และที่สำคัญกว่านั้นครับ แต่ละรูปแบบควรจะใช้อย่างไร มันมีประโยชน์อย่างไร และที่สำคัญครับ ข้อควรระวังสำหรับแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้ครับ เราจะไปดูกันเรื่องของรูปแบบการสอนออนไลน์กันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ 4 รูปแบบ การสอนออนไลน์ มีอะไรบ้าง เราไปดูรูปแบบแรกกันเลยครับ แบบแรกเรียกว่า Talking Head นะครับ สำหรับ Talking Head คำว่า Talking ก็คือพูด Head ก็คือมีหัว ถ้าเกิดแปลง่ายๆก็คือเรายืนสอนอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพของ Talking Head เราก็จะเห็นวิทยากรครับ ยืนพูดยืนบอก ยืนที่จะสื่อสารกับผู้ชมนั่นเอง นี่ก็คือลักษณะการสอนแบบแรกที่เรียกว่า Talking Head ครับ Talking Head ก็มีข้อดีครับ ข้อดีที่สุดของ Talking Head ก็คือมันสร้างความผูกพันกับผู้ชมได้ง่ายที่สุด เพราะผู้ชมจะได้เห็นหน้าตาผู้ชมจะได้ยินเสียง จะทำให้ผู้ชมเนี่ยนะครับ รู้สึกมีความผูกพันกับคนสอนได้ง่ายมากๆ แต่ข้อเสียล่ะเป็นอย่างไร ข้อเสียก็จะเตรียมยากขึ้นหน่อย เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่นๆ เพราะว่า Talking Head เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องเตรียมแสง เตรียมฉากหลัง เตรียมอุปกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงเป็นคุณสุภาพสตรี ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของการทำผม การแต่งหน้าเข้ามาเกี่ยวด้วย ดังนั้นข้อเสียก็คือมันก็เตรียมยากขึ้นสักนิดหนึ่ง นี่ก็คือเรื่องของ Talking Head รูปแบบการสอนแบบแรกนะครับ รูปแบบที่ 2 เราเรียกว่า Screen Capture ครับ Screen Capture หมายถึงอะไรก็คือการอัดหน้าจอสกรีนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง แต่เวลาอัดนี่ไม่ได้อัดอย่างเดียวมีเสียงด้วยนะครับสำหรับตัวแรกซึ่งเป็น Capture แบบแรกก็คือการไปสกรีนหรือว่าการอัดหน้าจอ PowerPoint ลักษณะแบบนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆ แล้วก็ทำได้ง่ายที่สุดสำหรับรูปแบบในการสอนออนไลน์ เพราะว่าคนที่สอนหลายๆ คนก็จะคุ้นชินกับ PowerPoint อยู่แล้ว ดังนั้นรูปแบบนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เราก็เปิด PowerPoint โชว์ในหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆ พูดไปก็เปลี่ยนหน้าจอไป แค่นี้ละครับ เรียกว่าเป็น PowerPoint Capture นะครับ ส่วน Screen Capture ตัวที่ 2 ก็จะคล้ายๆกับตัวแรก แต่หนนี้เราไม่ได้โชว์หน้า PowerPoint บนจอคอมพิวเตอร์ แต่เราจะโชว์เรื่องของเว็บไซต์หรือเรื่องของโปรแกรมอื่นๆแทนครับ เราอาจจะพาผู้ชมเนี่ยไปดูเว็บไซต์ต่างๆ หรือแสดงให้ดูว่าโปรแกรมแต่ละตัวทำงานอย่างไร ต้องกดปุ่มไหนต้องไปไหน ตัวนี้แหละครับ เราก็สามารถจะอธิบายไปด้วย แล้วก็อัดหน้าจอไว้ด้วยพร้อมๆกัน เราก็เรียกมันว่าเว็บไซต์ หรือว่าโปรแกรม Capture นั่นเอง ข้อดีครับสำหรับการทำ Screen Capture คือมันทำง่ายมากครับ ถ้าเกิดเราเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เรามี PowerPoint เราโชว์เว็บไซต์ได้ก็ทำได้แล้วนะครับ ง่ายมากๆ แต่ข้อเสียก็คือการสร้างความผูกพันกับผู้ชมแน่นอน มันก็คงจะดีสู้วิธีอื่นๆไม่ได้นะครับ ตัวที่ 3 ครับ รูปแบบที่ 3 ที่เป็นที่นิยมเขาเรียกว่า Live Video ครับ ก็ง่ายๆครับ เราไปถ่ายการสอนจริงๆ จากสถานที่จริง แล้วก็เอาไอ้เจ้าการสอนจริงๆ ซึ่งเป็นวิดีโอเนี่ยมา ให้คุณผู้ชมดูเลย ก็เป็นแบบนั้นเลย อันนี้ก็เรียกว่า Live Video นะครับ Live Video ข้อดีก็คือมันก็จะคล้ายๆกับตัว Talking Head ครับ คือถ้าเกิดถ่ายออกมาได้ดีเนี่ย มันก็จะสร้างความผูกพันกับคนดูได้ดี เพราะว่าอย่างเดิมครับ จะเห็นภาพบรรยากาศ เห็นหน้าตา เห็นเสียงพูด เห็นบุคลิกลักษณะของวิทยากร ความน่าเชื่อถือก็จะถูกสร้างได้ง่าย แต่ข้อเสียละคืออะไร ข้อเสียคือคนส่วนใหญ่ครับ โอกาสที่จะเรียกว่าเตรียมไลฟ์วิดีโออย่างดีเนี่ยยากครับ เพราะไลฟ์วิดีโอถ้าเกิดเรากล้องตั้งเฉยๆ เราจะพบว่ามุมกล้องจะไม่ได้นะครับ แสงอาจจะไม่โอเค เสียงก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นครับถ้าเราไม่ได้จ้างมืออาชีพมาถ่ายทำเนี่ยนะครับ ก็พบว่าส่วนใหญ่วิดีโอที่ได้มันใช้ไม่ได้ นอกจากมันไม่ดีแล้วมันก็จะทำลายความน่าเชื่อถือระหว่างเรากับผู้ชมอีกด้วย ตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 เราเรียกว่าเป็นรูปแบบการสอนแบบ Mix ครับ ความหมายง่ายๆก็คือเอาแต่ละตัวมาผสมกันนั่นเอง เพื่อจะเสริมจุดเด่นและกลบจุดด้อยซึ่งกันและกัน ตัวที่นิยมที่สุดก็เรียกว่า PIP หรือว่า Picture in Picture Picture in Picture ก็ส่วนใหญ่ครับ จะเป็นภาพซ้อนระหว่างการบรรยาย PowerPoint กับหน้าตาของผู้สอนไปด้วย ข้อดีของ Mix ก็คือเป็นการแก้ข้อด้อยของแบบอื่นๆนะครับ แต่ข้อเสียแน่นอนครับ การเตรียมก็จะยากยิ่งขึ้น ในคลิปถัดไปผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ PIP แบบง่ายๆนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าการทำสื่อการสอนแบบ Mix เนี่ยจะยากเกินไป ถ้าเกิดติดตาม startcourseonline.com ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท่านก็จะเห็นนะครับว่าเราจะทำการสอนแบบ Mix นั้นได้อย่างไร เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ 4 รูปแบบการสอนออนไลน์ที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้ ดูแล้วก็ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมมีประเด็นที่อยากจะพูดเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการสอนออนไลน์นะครับ อย่างแรกก็คือต้องใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรา ใช้ให้เหมาะสมกับคอร์สของเรากับการสอนของเราครับ บางรูปแบบการสอนก็อาจจะเหมาะกับเรื่องบางเรื่อง เนื้อหาบางวิชา บางรูปแบบก็อาจจะเหมาะกว่าสำหรับเนื้อหาอีกบางวิชานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้เหมาะสม นั่นคือประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดนะครับ แล้วก็สำหรับอีกประเด็นหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของการใช้การสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ ควรจะต้องใช้หลายๆ รูปแบบผสมผสมกันครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้แค่รูปแบบเดียว มันก็จะน่าเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่จะสร้างคอร์สออนไลน์ได้ในหลาย ๆ รูปแบบ ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับสำหรับในตอนต่อๆไป ผมคงจะได้พูดถึงวิธีที่เราจะสร้างคอร์สออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ กันสำหรับในคลิปนี้ครับ เวลาหมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครับกับ startcourseonline.com ตอนนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ